วันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ City ตัว 2009 ถึง 2013 เราก็ขึ้นสามขาไว้นะครับ สองข้าง น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจะใช้บล็อกเบอร์ 17 นะครับผม ถ้ามองมาใต้ท้องรถนะฮะ แบบนึง เนี่ยครับ มันจะอยู่ สังเกตกรองน้ำมันเครื่องนะครับเขาจะเขียน engine oil นะครับผม เนี่ยเขาก็จะชี้มานี้ผมใส่บล็อกเบอร์ 17 ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวขันออกนะครับ อันนี้ขัน ทวนเข็มปกตินะครับผม เดี๋ยว ผมขอตัดแป๊บนึง อันนี้นะครับขัน ทวนเข็ม อันนี้ล็อก มีประแจปอนก็ล็อกประแจปอนนะฮะมันได้ไม่ แน่นจนเกินไป เดี๋ยวโยกแหวนมันออกมาก่อนกัน เนี่ยครับ อันนี้ใช้มา 10,000 โลพอดีนะครับผม ก็ตามระยะครับ เดี๋ยวผมรอบนี้ผมจะเปลี่ยนกรองด้วยเดี๋ยวรออันนี้ไหลหมดก่อนนะครับผมตัดก่อน อันนี้เป็นที่ถอดกรองนะครับเขาจะเขียนเบอร์เป็น 901 นะครับ 14P 65 มิลนะครับ ผมก็ใช้ยี่ห้อทั่วไปฮะถูกๆ ส่วนกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมคิดว่าข้างล่างมันติด เขาเรียกอะไรติดตัวแผ่นบังเครื่องเนี่ยฮะผมก็ว่าจะมาไขข้างบนแทน อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้สองมือนะครับเพราะว่ากลัวไปโดนท่อแอร์เดี๋ยวผมขยับนิดนึง อย่างนี้ดีกว่าได้ไม่โดน อันนี้ก็หมุนทวนเข็มเหมือนกัน จริงๆมันต้องไม่แน่นมากนะฮะเนี่ยมันก็จะออกง่ายๆ จริงๆพอหลุดแล้วเอามือหมุนลองหมุนดูก็ได้นะครับถ้าออกก็ออก อันนี้เราเริ่มสวมแล้ว เอากระมังรองไว้ข้างล่างเลยครับ จะมีน้ำมันเครื่องออกมานิดหน่อย เดี๋ยวขอตัดก่อนนะฮะ ก็รอน้ำมัน หยดจนเสร็จนะครับผม พอเริ่มหมาดๆแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ผ้านะครับ เช็ดทำความสะอาดนิดนึง เวลาแบบ เรามาทำงานรอบหน้า เราได้ไม่ต้องสงสัย เอ๊ะ น้ำมันเครื่องรั่วหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เราก็เช็ด ให้มัน สะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ผ้าเช็ดบริเวณตรงนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ตรงที่ใส่กรองน้ำมัน นี่เป็นที่ใส่กรองน้ำมันเครื่องนะ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าเช็ดบริเวณรอบๆนะครับผม ครับ หลังจากที่ น้ำมันเครื่องแบบว่าเริ่มหยดน้อยลงแล้วนะฮะ ใช้ เนี่ยฮะ น้ำมันเครื่อง ตรงไหนดี น้ำมันเนี่ยฮะ จิ้มไปครับ จิ้มไป ทารอบๆ รอบๆตีนทานิดเดียวฮะ ทาหล่อลื่น ให้มันลื่นๆนิดนึงครับผม พอลื่นๆก็จับ ใส่เข้าไป ตอนใส่ก็หมุนตามเข็มฮะ นี่ครับ พอดีทำมือเดียวมันไม่ค่อยถนัดนะ หมุน หมุนพอตึงมือครับ จริงๆ เอาจริงๆเลยนะฮะ จริงๆเท่านี้ก็อยู่แล้วครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขันลวด ประแจ อีกนิดนึง โดย ผมจะใช้ที่ชั่งน้ำหนักนะครับ เป็นที่วัดแรงบิด นี่นะครับผม ประแจปอนผมไม่มีนะฮะ ผมก็คำนวณเอา ไอ้ก้านเนี่ยผมยาวประมาณ 33 เซนติเมตร ผมก็จะใช้น้ำหนักในการขันนะครับ ประมาณ จริงๆมันประมาณ 3.6 หรือ 3.7 เดี๋ยวผมไป 4 กิโลเลยละกัน เพราะว่า มันเกินได้ครับผม เราไม่ใช่ใช้ประแจ ขันฝาสูบนะฮะ ตรงนี้ยังหลวมอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมกลับมาอีกนิดนึง เนี่ยครับ ประมาณตอนนี้ประมาณ 1 กิโลนะครับผม ผมก็จะดึงไปประมาณสัก 4 กิโลนะครับผม พอแล้วครับผม ต่อจากนี้ผมจะใส่น็อต อ่างน้ำมันเครื่องนะครับน็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ผ้าสะอาดมันก็ไม่สะอาดหรอก เช็ดทำความสะอาดไอ้ตรงที่มันจะหยดตรงนี้หน่อยนึงนะครับผม เนี่ยฮะเดี๋ยวจะเช็ดตรงนี้นิดนึง แล้วก็ เนี่ยครับพยายามเช็ดให้มันสะอาดนะครับอย่าให้มีขี้ฟงขี้ฝุ่นเกาะ อันนี้ก็ใส่เข้าไป ที่มันเหลือออกมานิดหน่อยเดี๋ยวพอปิดแล้วค่อยเช็ดทำความสะอาดรอบก็ได้ครับ แหวน ควรจะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับเพราะว่าเครื่องเรามันเป็น เครื่องอลูมิเนียมฮะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนบางที ไอตัวแหวนเนี่ยมันโดน บี้ไปแล้วอะฮะมันจะรับแรงตึงไม่ได้แล้วครับผม แล้วก็ตัวไม่กี่บาทครับเปลี่ยนไปเถอะอย่าไปเสียดายมันเลย เดี๋ยวทีนี้ผมจะใช้ประแจ <laughs> ปอน DIY ของผมนะฮะขัน ตัวนี้ผมคำนวณมาแล้วต้องขันด้วยแรง 12 กิโลของประแจผมนะครับผมถ้าประแจคนอื่นยาวหรือสั้นกว่าก็ต้องคำนวณใหม่นะฮะ อันนี้ผมขันตึงมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่รู้มันจะได้เท่าไหร่ อันนี้ได้ มันสะท้อนนะฮะอันนี้ได้ประมาณ เดี๋ยวผมรีเซ็ตใหม่ ขีด2ขีดไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวให้เป็น น้อยๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะดึงนะฮะ เดี๋ยวมันโฟกัสไม่ได้ ประมาณ3กิโลนะเดี๋ยวผมจะดึงให้มันได้12กิโล เอาเป็นว่าดึงให้มันได้12กิโลครับเดี๋ยวผมต้องใช้2มือ ครับผมพอดีตะกี้ผมดึงเสร็จ12กิโลนะครับคลิปมันตัดไปเดี๋ยวเป็น เริ่มคลิปใหม่อันนี้ครับผม เรียบร้อยแล้ว อ่างเราก็จะ สะอาดนะครับผม ทีนี้เหลือขั้นตอน ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมลาก ไอตัว รองน้ำมันผมออกมาก่อน น้ำมันนี่เดี๋ยวผมจะเทใส่แกลลอนคืนนะฮะแล้วก็ไปฝากพวกปั๊มพวกอะไรเขาทิ้งให้นะครับผม นี่ฮะน้ำมันที่ใช้มา 10,000 กิโล สีมันก็จะดำๆหน่อยนะครับ ครับตะกี้ผม เปิดไม่ออกนะครับแน่นมากนี่ครับครีมล็อกครับ เดี๋ยวขอใช้2มือนะครับผม นี่ครับปรับปากคีมให้มัน แน่นๆหน่อยฮะแล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกา เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับผม น้ำมันเครื่องผมก็ใช้ถูกๆทั่วไปเนี่ยฮะ พอดีตัวนี้ลดราคาผมก็ใช้ตัวนี้เดี๋ยวรอบไหนแบบว่าตัวอื่นลดราคาผมก็ใช้ตัวอื่นนะครับผม เครื่องเราใช้ เดี๋ยววันนี้4 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออก400 ซีซี เพราะว่า เครื่องเราใช้ 3.6 ลิตรนะครับผม350ปึ๊บเกินไปนิดหน่อยเดี๋ยวเทคืน
เฮ้ยยังไม่ดำเหมือนกัน เฮ้ยเขียว
มันแล้วแต่ยี่ห้อบางยี่ห้อก็สีเหลืองบางยี่ห้อก็สีเขียว นะครับ400 ซีซี แล้วเดี๋ยวจะเอาอันนี้นะครับผมไปเทใส่เครื่อง ลืมบอกไปครับบางจากเขาแถมกลวยมาให้ด้วยฮะ เราไม่ต้องไปหา กลวยเองนะครับผมเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนว่าโอเคไหม พอได้อยู่ฮะพอได้อยู่ ทางนี้ดีกว่า โหพอดีเลย เดี๋ยวยังไงก็ ต้องใช้2มือนะครับ เราก็เทเข้าไปนะครับผม เทหมดแกลลอนเลยนะครับเพราะเราตวงแล้ว เดี๋ยวค่อยเช็ดนะครับผมลดนิดหน่อย ก็ให้ได้ดูกันทุกคน ยอมรถเปื้อนฮะ เราเทจนหมดเลยฮะ เพราะว่าเราตวงออกไปแล้ว เอาให้หมดเลยฮะ หมดแล้วนะครับผม ก็ปิดฝา ตัวเติมน้ำมันเครื่องคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผ้า จะบอกว่าผ้าสะอาดอยู่เรื่อยเลย ผ้าคีริ้วนะครับ มา เช็ดนะครับ ไอ้ตรงยางตรงนี้หน่อยที่มีขี้ฝุ่นนะฮะทำความสะอาดเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดฝาน้ำมันเครื่องนิดนึง อันนี้นะครับผม สะอาดแล้วแล้วก็ปิดคืนลงไป เดี๋ยวเราเอารถตรงจาก3ขาก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยไปสตาร์ทเครื่องแล้ววัดระดับน้ำมันเครื่องกัน ผมไปเอากุญแจรถมาแล้วนะครับ เดี๋ยว อะไรที่แบบวางอยู่บนกระจังหน้าอย่างเงี้ยฮะ เอาออกนะครับผม เดี๋ยวมันจะร่วงไปใส่เครื่อง วางไว้กับพื้นนี่ก่อน เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถสักแบบ10วิหรือสักนาทีหนึ่งก็ได้ ให้น้ำมันเครื่องมันผ่าน กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็หมุนเวียนในระบบก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน เครื่องเดินเรียบดีนะครับผม เดี๋ยว ผมไปดับเครื่องก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะหมุนเต็มระบบแล้วครับ เราก็ดึง เดี๋ยวเราดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาเช็ดก่อนนะครับผม เช็ดนี้ฮะ แล้วก็แหย่กลับลงไปรูเดิมนะครับผม อันนี้เดี๋ยวรอน้ำมันเครื่องมันลงไป ในอ่างน้ำมันเครื่องสักพักหนึ่งนะฮะ หลังจากที่รอสักพักนะหยิบขึ้นมาดูฮะว่าระดับ อาจจะอยู่กึ่งกลาง ค่อนมาทางบนพอดีนะครับผม ครับผมใครจะเติมเพิ่มก็ได้ฮะแต่ผมแค่นี้พอแล้วครับผม เดี๋ยวถ้ามัน ลดเยอะๆเดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มทีหลังเพราะว่าผมก็มีน้ำมันเครื่องสต็อกอยู่นะครับผม เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจขออีกหนึ่งรอบ อันนี้ครับอยู่ประมาณนี้นะฮะ คือผมเท่านี้ก็พอแล้วครับผมไม่ต้องสำหรับผมไม่ต้องเอาให้เต็มฮะ เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม ยังไง ขอจบคลิปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไว้เท่านี้นะฮะ ถ้าใคร มีทรัพย์เงินทุนทรัพย์นะครับก็ให้ช่างเปลี่ยนก็ได้ครับเพราะว่าเปลี่ยนเองก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับผมช่างเปลี่ยนก็เขาก็เอาไม่แพงฮะ100 ถึง 150 บาทสำหรับอู่ข้างนอกนะครับ ขอบคุณครับ